สวัสดีครับ อยู่กับช่องวรินทร์ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแพะครับ หลังจากบ่ได้อัพให้เบิ่งเลย อันนี้ก็บรรยากาศยามแลงครับ หลังจากที่คลอดครับ ตัวแดงนี่คลอดได้ 4 มื้อแล้วครับ ตัวดำนี่ก็ท้องใหญ่ขึ้นแล้วครับ กินกระถินครับ ยามแลงๆ หัวแต่ว่างครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดคอกเบิดมื้อเลยครับ แต่งคอกใหม่ นี่ครับ สองโต สองโต ไหนลูก ลุกให้เบิ่งดูลูก ลุกเร็ว ลุกโซ่หน่อยเร็ว ลุกเร็ว ลุกใส่ลุกโซ่หน่อยเร็ว มีแต่นอนครับ กินอิ่มแล้วก็นอน ตัวแม่กับตัวผู้ครับ เพิ่นหาว เพิ่นหาว ตัวผู้ น่ะ นอนอีกแล้ว มีแต่นอน มึงกล้องให้เร็ว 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 <laughs> สองโตครับ 4 มื้อครับ ได้ 4 มื้อแล้ว นี่ก็เก็บกวาดเรียบร้อยครับ นี่ครับ มื้อนี้แต่งนี่ใหม่ครับ หลังจากคลิปไอ้ที่คลอดมื้อนั้น เพิ่นแนะนำมาว่าให้เฮ็ดคอกคลอด เฮ็ดห้องคลอด มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดครับ ความคิดง่ายๆเนาะครับ คิดว่ามันสิออกเองบ่ยากบ่หยังครับ บัดมันออกแล้วมันยากเดะครับบัดนี้ มันย่างไปทั่วทีปครับ มันบ่เอาลูก ก็เลยมีอ้ายเพิ่นแนะนำมาครับ อ้ายช่องคนอุดรพลัดถิ่น ก็ขอบคุณนะครับ ที่แนะนำครับ ที่บอกวิธี ให้คำปรึกษาหลายเลยครับมื้อนั้น ช่องคนอุดรพลัดถิ่นครับ เข้าไปเยี่ยมชมไปติดตามครับ เพิ่นให้ความรู้ครับ เพิ่นสิบอกแนะนำเฮาดอกครับ อันใดที่เฮาบ่เป็น ของผมนี่เพิ่นก็แนะนำครับ เฮ็ดห้องคลอดเรียบร้อย กับประตูครับ นี่ครับ สอบปูครับ นี่ผมก็เอากระสอบแอ้มไว้เลยครับ ฝนมันตกครับ ก็เลยสีมืดๆจักหน่อยครับ ฮ้องเบิดมื้อ กินก็ฮ้อง บ่กินก็ฮ้อง แต่ก็ต้องขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับช่องคนอุดร อุดรคนพลัดถิ่นครับ คนอุดรพลัดถิ่น ที่บอกที่แนะนำผม ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งก็อยากได้ความรู้หยังก็เข้าไปเบิ่งไปติดตามได้ครับ ช่องคนอุดรพลัดถิ่นนะครับ อยากรู้หยังก็เม้นถามเพิ่นได้ครับ ในช่องเพิ่นนั่นแหละครับ เพิ่นสิแนะนำเนาะครับ บรรยากาศยามแลงครับ
ไม่เอาลูก ไม่ลงแล้ว พอแล้ว มันสกปรก เดี๋ยวพญาเช็ด
พระอาทิตย์ก็กำลังบังอยู่ยอดไผ่นี่ครับ หญ้าที่ปลูก โอ้ หญ้าอีหลีครับ หญ้าถมเบิดแล้ว ก็ที่ผมปลูกไปคลิปนั้น คลิปแรกๆนะครับ ครับ กำลังสิแตกครับ ดินแถวบ้านผมเนี่ย อันนี้ดินเอามาเทใหม่ครับ ดินเขาขุดสระ มันก็เลยบ่งามครับ เป็นดินเหมือนดินก้นสระครับ มันก็เลยอยากสิเกิดยากจักหน่อย นี่ก็บักถั่วครับ ถั่วดินหรือถั่วลิสงครับ บ่เห็นหรอกครับ หญ้าท่วมหมดแล้ว ฝนตกครับ แตกเร็วขนาดครับหญ้า
พอแล้วลูก ไม่ลงลูก
จะนอนครับ นี่แหละครับ ห้องคลอดจะได้ประเดิม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แม่ดำนี่แหละ หลังจากตัวแรกเกิดผิดพลาดเราก็แก้ไขครับ นี่ก็ใกล้แล้วนะครับ ท้องใหญ่แล้ว เฮ็ดเป็นสองห้อง อุ๊ย เหยียบแพะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำด้วยครับ สวัสดีครับ